ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผม ลงคลิป post production ที่เป็น vlog ของ director นะครับ เป็นแค่แบบ feel ให้ดูว่าวิธีการทำงานของ ผมตอน ทำ post production เป็นยังไง ก็บรรยากาศอะไรประมาณนี้ คลิปนี้ผมจะเอาตัวงานมาให้ทุกคนได้ดูว่าไอ้ <laughs> post production ที่ผมทำเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันนี้ผมเปิดใน DaVinci นะครับ เป็นไฟล์ที่เป็น Final Release กับ Full Grade นะครับ ผมพยายามหาตัว Cutting ที่เป็นแบบออฟไลน์นะ แต่ว่า หาไม่เจอสงสัยลบแล้ว คือจริงๆจะบอกก่อนว่าไอ้ Post Production เนี่ยก็คือการทำงาน หลัง ถ่ายทำทั้งหมดนะฮะ ก็คือตั้งแต่ตัดต่อไปจนถึงนู่นเลย Final Mix ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตัดต่อการทำโพสของงานโฆษณาเนี่ย จะแตกต่างจากYouTube หรือรายการทีวีอะไรพวกนี้แบบค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าการทำงานของเราจะไม่ทำงานบน ตัวไฟล์ที่เป็น raw ไฟล์จริงๆนะครับ เพราะว่ามันแบบค่อนข้างหนักมาก เนื่องจากเราถ่ายจากกล้อง ARRI Alexa Mini ซึ่งเป็นกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ที่เป็นมาตรฐานระดับสูงของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากพวกกล้องมือถือกล้อง DSLR กล้อง mirrorless ซึ่งอันนั้นเนี่ยสามารถทำงานบนไฟล์จริงๆได้เลยก็คือ เราก็ตั้งค่าอะไรในกล้องแล้วตัดเอาไฟล์ตัวนั้นไปตัดได้ แต่ว่าตัว ARRI นี้ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งหลังจากถ่ายเสร็จเนี่ยทีมกล้องก็จะมีการทำ Telecine One Light หน้าเซตเอาไฟล์ที่เราถ่ายวันนั้นเนี่ยมาทำสีเบื้องต้นบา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 ออกของออกไฟล์มาให้ editor ตัด เราก็จะ ทำงานบนไฟล์ One Light ที่ทีมกล้องเขาทำมาให้นะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า จะไม่ใช่ One Light นะ จะเป็น Full Grade ก็คือทำสีอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยที่แบบว่า เป็นการที่ผมไปขอไฟล์จาก post produce ที่หลัง เขาก็อาจจะแบบส่งไฟล์ตัวเล็กมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี Full Grade ที่เกรดเสร็จเรียบร้อยกับงาน Final Release ที่ผมจะให้ดูเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง เพราะเป็นเรื่องของแบบ resolution ที่ส่งมาแล้วก็เรื่องความละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เราคิดซะว่าไอ้ Full Grade เนี่ยทางด้านขวาเนี่ยเป็น cutting เนาะ หรือเป็นแบบไอ้ offline ส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นงาน Final Release ที่ทำออนไลน์ทุกอย่างไปแล้วเรียบร้อยปึ๊บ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 นี่ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรปะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือเรื่องของการ retouch เนื่องจาก location เนี่ยมันมีแบบเรื่องของรอยริ้วรอยต่างๆ ของพวกเฟอร์นิเจอร์ของม่านของอะไรงี้นะ เราก็ทำการ retouch มันซะ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นแพ็คหรือซองขนมทางขวาของตัวนักแสดงเนี่ย จะเห็นว่ามันถูกเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การ retouch นะครับ มันคือการเอา artwork ของตัวซองขนมเนี่ยมาแปะ พี่คนทำเขาก็ทำการให้มันแบบว่าดูเป็นธรรมชาติ อาจจะบิดนู่นบิดนี่ให้มัน ใกล้เคียงกับ ของจริง ที่เราวางไว้มากที่สุด อ่ะ นี่ช็อตที่2อ่ะ ชัดเลยครับอันนี้ ช็อตที่2เห็นอะไรกันบ้างไง ซอง แน่นอน ช็อตที่3โอเค เราเปลี่ยนประตูแล้วก็ retouch พวกลบนู่นลบนี่นะครับ ลบ รอยบนม่าน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ที่เป็นออฟไลน์จริงๆอ่ะ ไอตัวนิ้วมือเนี่ยอาจจะไม่ขาวขนาดนี้ อันนี้เรามาแก้นิ้วพวกมือเนี่ย ในตอนทำสีนะครับ ให้มันดูสว่างไม่มืดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ช็อตที่เริ่มจะเป็น CG แล้วเนี่ย คือถ้าเป็นตัว cutting เนี่ยเราก็จะมีทำไกด์ไปนิดๆหน่อยๆ ไอตัว full grade เนี่ยก็ จะยังไม่ทำเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ เราทำแค่สี ไอตัวทางซ้ายเนี่ยที่เป็นแบบ CG ใช่ไหมแบบภาพวืบๆเนี่ยที่เป็น Visual Effect ต่างๆเนี่ยเราจะไปทำหลังจากทำสี วับ วาบเข้ามา เห็นไหมฮะ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ ให้ภาพมันเบลอร์บาบาบา อ่ะเข้า CG ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นไกด์ไปก่อน ดับ10แล้วเนี่ยโหเพิ่งเห็น <laughs> ส่วนทางซ้ายนี่จะเป็น final ครับ คือทำไมต้องไกด์ทำ CG guide เพราะว่า ตอนที่เรา Present Cutting เนี่ย เราก็จะให้ คนดูลูกค้าหรือลูกค้าเนี่ยเห็นภาพที่ใกล้เคียงกับผลสุดท้ายมากที่สุดก็คือแบบพวกจังหวะพวกเพลงพวกการมาอะไรอย่างนี้ของตัวหนังนะครับ แล้วก็เราจะค่อยๆปรับแก้ไป เช่นถ้าลูกค้ามีคอมเมนต์เรื่องจังหวะหรือจำนวนของ demon อะไรเงี้ย จังหวะการหมุนหรือเอฟเฟกต์บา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  หรือว่าตัวชิ้นมันเนี่ยเขาก็จะสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ แล้วเราก็ไปปรับแก้ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ เราทำงานอื่นไปด้วยนะครับ เพราะว่าการทำ CG แม่งเสียเวลามากทุกคนใช้เวลาเยอะสุดๆ แต่ผงด้านหลังเนี่ยเราเป็นสต็อก เลือกสต็อกมาแล้วก็แบบมาผสมกัน โอเค คือตอนถ่ายเนี่ยเราก็ถ่าย2 layer นะครับ อันนี้ ก็คือ layer ที่เป็น background เปล่าๆแล้วก็เอา green screen มาเสียบ แล้วก็ให้น้องเนี่ยลองกระโดด ปุ้ม คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยไอตัว เท้าของน้องเนี่ย ทางฝั่งซ้ายเนี่ย จะจมลงไปกับพรมด้วยนะ เนี่ยละเอียดมากเราทำงานกันละเอียดมาก โอเคแล้วก็แพ็คมาไอช็อตนี้เราก็แบบว่าเปลี่ยนประตูรี retouch อะไรเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนประตูลบคานลบอะไรแล้วก็ อ่ะแพ็คมาตอนต้นก็จบปาดแบบ เนี่ยนะครับ post production ก็ยังไม่พูดถึงเรื่องเสียงเนาะก็หลังจากนี้ก็ไป Final Mix ตามอะไร ที่ผมถ่ายไปรอบที่แล้วที่เป็น Director Vlog ส่วนไอ้คำว่า offline ออนไลน์เนี่ยผมคือบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าแบบออฟไลน์ออนไลน์คืออะไร เอาที่ผมเข้าใจก่อนนะหลังจากทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าใจ คือออฟไลน์เนี่ยมันคือการทำงานบนไฟล์ที่ไม่ใช่ไฟล์ตัว ที่เป็น raw ไฟล์จริงๆนะครับมันก็คือไฟล์ที่ถูกแปลงมาหลังจากหน้าเซตอะไรที่พี่ทีมกองเขาแปลงมาให้ แล้วเราก็ตัดต่อบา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 ใส่ sound effect ใส่ visual effect บางอย่างที่เป็นไกด์ได้บนไฟล์ cutting จริงๆจริงๆผมจะชอบเรียกเป็นแบบเป็น cutting มากกว่า รู้สึกเข้าปากมากกว่า พอไปทำงานบนไฟล์ออนไลน์ขั้นต่อไปก็คือ ทำสีใช่ไหม ทำสีเนี่ยถือเป็นออนไลน์แล้วก็คือทำงานบนไฟล์จริงๆ เนื้อไฟล์ raw จริงๆที่เราถ่ายมาจาก ARRI นั่นแหละ ทำสีเสร็จก็ไปทำ Visual Effect ต่างๆ ทางภาพ ไม่ว่าจะเป็น retouch ทำ ซีจง CG อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ โซโล่ไปเลย เป็นขั้นตอน แล้วก็จบด้วย Final Mix ก็ถือว่าเป็นการจบงาน ทั้งหมดแล้วก็เอามารวมกันวับ แล้วก็ on air โอ้ย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งงานมันจะค่อนข้างเป็นเหมือนแบบงานสายพานมากๆ เพราะว่า มันมีปัจจัยต่างๆ มากมายที่แบบเราข้ามขั้นตอนไม่ได้ เช่น ถ้าเกิดว่าเราตัดเสร็จแล้วเราไป Final Mix เลยได้ไหม โดยที่แบบเราไม่ต้อง ทำทรงทำสี จริงๆมันก็ได้นะ ผมมีงานที่แบบว่าที่มันแบบคิวมันค่อนข้าง เร่งรัดแล้วแบบเหมือนทุกอย่างต้องรีบอะไรเงี้ย แต่ว่างานนั้นน่ะมันมั่นใจแล้วว่าแบบไอตัว cutting เนี้ย จะไม่เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ตัว ไกด์ต่างๆที่เป็น Visual Effect เนี่ยจะไม่เปลี่ยน อันนั้นผมสามารถ ให้เขาไปทำ Final Mix รอไว้ได้เลย แล้วค่อย ไล่ทำไอตัว Telecine ไอทำสี Color Grading ทำ Visual Effect รีทง retouch นิดหน่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อยเอามารวมกัน แล้วก็จะเสร็จก็จะไว แต่ถ้าเป็นงานแบบเนี้ยที่มันแบบมีพวก CG เยอะๆ Demon เยอะๆ อะไรเงี้ย และมีความไม่แน่นอนต่างๆ มากมายที่เป็นปัจจัยสำคัญนะ หรือว่ามีคอมเมนต์ระหว่างทางแล้วเราต้องมาแก้อะไรเงี้ย มันก็จะ เสียเวลา แล้วก็เหมือนแบบเหมือนมันต้องแบบถูกรื้อใหม่อะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่เฉพาะ post production สิ น่าจะเป็นงาน ทำหนังโฆษณาเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นสายพานมากๆ มันจะแบบว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สุดๆ ถ้าข้ามไปข้ามมา มันจะแบบวุ่นวายและชิบหายมากๆนะครับ ทุกคน คอนเทนต์ชิวๆครับวันนี้ไม่มีอะไร แค่รู้สึกว่าอยากเอามาเล่าให้ฟังว่า Post-Production ของหนังโฆษณาขนมที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไง แค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ว่าแบบกระบวนการไหนเป็นยังไง ตอนนี้ทำอะไรอะไรเงี้ย ออฟไลน์ ออนไลน์ VTR ทำทรงทำสี แชร์ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจ ผมก็จะเอามาแชร์เอาคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวทำรีวิวดีกว่า รีวิวเลนส์รีวิวแฟลชอะไรเงี้ย ผมเพิ่งไปซื้อมา ติดค้างไว้อยู่ด้วย โอเค เจอกันครับทุกคน